ท่านประธานที่เคารพผมขจิตร ชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุดรธานี ท่านประธานครับ ท่านผู้แทนราษฎรในเขต EEC หรือเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ทั้งระยองชลบุรี ฉะเชิงเทรา พูดไปแล้วนะฮะ แล้วท่านประธานคงจะแปลกใจว่าผมอยู่อุดรแล้วผมพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ยังไง ผมจะพูดในฐานะซึ่งเป็นผู้แทนราษฎร แล้วก็ถอดบทเรียน จากผลการศึกษาทั้งหมดนี้ เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมาธิการ และเสนอต่อ สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ครับ ท่านประธานครับ จากการศึกษารายงานของคณะกรรมาธิการเล่มนี้ ได้แสดงให้เห็นว่าตลอดระยะเวลา7 ปีเนี่ย การดำเนินการใดๆก็ตามนี่ ต้องรอมติคณะกรรมการ ซึ่ง ผมทราบมาว่าคณะกรรมการนั้น กระจายรวมอำนาจอยู่ที่กรุงเทพ คณะกรรมการ EEC ไม่ได้มี อำนาจที่จะดำเนินการอะไรในเรื่อง เล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นในเขต3จังหวัดนี้ เวลาเขียนโครงการ ดำเนินการมา7 ปี แรกๆก็ใช้ทุนของรัฐ 37,000 ล้าน แล้วใช้ทุนของเอกชนหรือรัฐวิสาหกิจอีก 131,119 ล้านตามที่ปรากฏในรายงานนี้ อ่านดูฟังดูแล้วดูดีครับ แต่ว่าเวลานี้นี่ ก็รอ โครงสร้างพื้นฐาน 37,000 จากรัฐบาล อย่างอื่นยังไม่ค่อยขยับครับ ตลอดระยะเวลา7 ปีนี่ผังเมืองผังอะไรแต่ละจังหวัดเนี่ย นี่เพิ่งอยู่ในระหว่างที่จะได้รับอนุมัติ แล้วก็เวลาทำผังเมืองจากการสะท้อนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ในแต่ละจังหวัดใน 2-3 จังหวัดนี้ ก็ ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนส่วนใหญ่ในจังหวัด ท่านประธานครับ จากการถอดบทเรียนในการศึกษาทั้งหมดเล่มนี้ ผมมีข้อเสนอจากบทเรียนนี้2 เรื่องครับ เรื่องแรก คณะกรรมการพัฒนา เขตเศรษฐกิจพิเศษนี้ต้องมีการกระจายอำนาจ และ มีการกระจายพื้นที่ วันนี้ ต้องยอมรับว่าโดยเทคโนโลยี โดยสิ่งต่างๆมันได้เจริญพัฒนาไปแล้ว การที่จะไปทุ่มทุนหรือ ไประบุจุดใดจุดหนึ่งแล้วไปกำหนดจากส่วนกลางผมใช้คำว่าส่วนกลาง จะไปกำหนดพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้โดยนโยบายส่วนกลางหรือโดยคณะกรรมการซึ่งอยู่ส่วนกลางนั้นมันหมดสมัยไม่ทันสมัยไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของประเทศนี้ ผมจึงมีข้อเสนอ <coughs> ในลักษณะกระจายอำนาจ แล้วกระจายพื้นที่ สามารถทำได้อย่างไร ทำได้ครับ จากบทเรียนและข้อสรุปที่เป็นปัญหาต่างๆนี้ ทำให้ถอดบทเรียนได้ว่าหนึ่ง ต้องมีคณะกรรมการกระจายอำนาจเขตเศรษฐกิจ พิเศษใหม่ ผมใช้คำว่าพิเศษใหม่ ซึ่งผมได้เสนอว่า ควรจะจัดตั้ง เขตพื้นที่ เขตเศรษฐกิจลักษณะพิเศษใหม่ขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่วันนี้ผมเสนอให้ตั้งขึ้นทั่วประเทศ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทุนพิเศษจากรัฐบาล ใช้พื้นที่ที่มีความพร้อม แล้วก็กระจายอำนาจตั้งคณะกรรมการกระจายอำนาจไปในแต่ละพื้นที่ท่านประธานครับเพื่อให้เป็นรูปธรรมขอยกตัวอย่าง เช่น ขณะนี้ เทศบาลนครแม่สอด เป็นเทศบาลนคร โดยกิจการชายแดน เป็นเมืองที่โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนจากตำบลไปเป็น เทศบาลนคร เวลานี้การค้าชายแดน อยู่ตรง นครแม่สอด มีมูลค่าถึง 2-3 แสนล้าน เราทำไมไม่ตั้ง เขตเศรษฐกิจพิเศษใหม่ ขึ้นที่เทศบาลนครแม่สอด แล้วดำเนินการ ให้พื้นที่นั้นมีการตัดสินใจเอง แล้วให้ลักษณะพิเศษตามกฎหมายที่เคยออกใน EEC นี้ไปออกที่นครแม่สอด เขามีพื้นที่ ที่ดินมีปัญหายังไงจะแก้ปัญหายังไง สิ่งเหล่านี้ควรจะกระจายออกไปทั่วประเทศ ตรงไหนมีความพร้อมกำหนดเขตเศรษฐกิจพิเศษใหม่ขึ้นที่นั่น อย่างเช่นนครแม่สอดนี้ก็จะกลายเป็นสถานศูนย์กลางติดต่อผ่านไปยังพม่า พม่ามีลักษณะพิเศษยังไง คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นที่นครแม่สอดรู้จักดี ควรจะดำเนินธุรกิจยังไงเพื่อให้เป็นประโยชน์กับรัฐบาลพม่ากับกองกำลังพิเศษแต่ละชนเผ่าในพม่า ผ่านไปยังปากีสถานไปยังอินเดีย ประชากรรออยู่ 1,600 ล้าน นี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่สองที่จังหวัดอุดรธานี เวลามีขยายเศรษฐกิจมีความพร้อมมากมาย เทศบาลนครอุดร อยู่ใกล้ๆเทศบาลนครอุดร มีนิคมอุตสาหกรรมของเอกชน วันนี้พ่อค้าจีนหลั่งไหลลงมาเช่าพื้นที่ เพื่อรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ แล้วทำไมไม่ตั้งอุดรเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ เขามีลักษณะพิเศษยังไง เอาความพิเศษนั้นมาแล้วก็เข้าไปส่งเสริม BOI มีกฎหมายส่งเสริมยังไง เข้าไปขยายให้อุดรเป็นนครเขตเศรษฐกิจพิเศษใหม่ ทำนองเดียวกันที่สกลนครที่นครพนม ที่ขอนแก่นที่นครราชสีมา ก็มีที่นครที่ปัตตานีในเขตนั้นก็สามารถจะดำเนินการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษใหม่ได้ นั่นคือสิ่งที่ผมเสนอจากการศึกษาและการถอดบทเรียนในการศึกษารายงานนี้ขอบคุณครับ